ประกาศธนาคารกรุงไทยมอบดอกเบี้ยนะครับกรุงไทย saving 1.5% ต่อปี ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงมาก โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้นะครับแจ้งข่าวสำหรับผู้ที่กำลังหาเงินฝากนะครับที่ฝากเงินแล้วมีดอกเบี้ยสูงนะครับ ตอนนี้กรุงไทยได้ประกาศออกมาว่าจะมอบดอกเบี้ยนะครับเงินฝากให้สูงถึง 1.5% ต่อปี ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงนะครับ ปกติแล้วนะครับเงินฝากของเราที่ฝากธนาคารปกตินั้น ที่เงินฝากออมทรัพย์นะครับจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.3 ถึง 0.5% เท่านั้นนะครับอัปเดตวันที่นะครับ 9 มิถุนายน 2564 นะครับผมซึ่งกรุงไทยก็ได้มีการประกาศออกมาว่าจะมอบเงินฝากนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุดถึง 1.5% นะครับผ่านการฝากเงินผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับถ้าหากใครที่มีกรุงไทย Next อยู่ แล้วก็มีจำนวนเงินที่สามารถฝากเงินได้ ท่านก็สามารถทำรายการฝากเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับเป็นกรุงไทย Next Saving นะครับท่านผู้ชมก็คือทำการฝากเงินที่กรุงไทย Next แล้วจะมีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุดอยู่ที่ 1.5% ต่อปี ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าหากเรามีเงินสมมตินะครับหากมีเงินฝาก 100,000 บาทนะครับก็คือจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละ 1,500 บาทนะครับถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่อัตราที่สูงมากเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมซึ่งถ้าหากเราฝากเงินแบบนี้นะครับเราก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับผม โดยการฝากเงินโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 64 นี้นะครับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 ครับผม ทำรายการผ่านแอปกรุงไทย Next เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากใครยังไม่มีก็สามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อทำการ เปิดบัญชีเงินฝากนะครับแล้วก็เปิดบัญชีกรุงไทย Next ได้ท่านผู้ชมก็คือทำได้ง่ายๆนะครับที่สาขาธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยครับผม สำหรับวิธีการนะครับวิธีการฝากเงินกรุงไทย Next Saving นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับผ่านมือถือเนาะสำหรับใครที่มีกรุงไทย Next นะครับน่าจะไม่ยากท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปก่อน แล้วก็มีการฝากเงินเข้าไป น่าจะเป็นบัญชีบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีออนไลน์ผ่านกรุงไทย Next นะครับแล้วก็ฝากเงินเข้าไปแค่นั้นเราก็จะรับดอกเบี้ยนะครับท่านผู้ชม คาดว่าน่าจะมีการจ่ายดอกเบี้ยนะครับราย 6 เดือนนะฮะหรือว่ารายปี แต่ว่าได้แน่นอนนะครับ1ปี ถ้ามีเงิน 100,000 บาท ก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการฝากเงินที่ได้ดอกเบี้ยสูงในครั้งนี้มาแจ้งข่าวให้ทราบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิป นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่า วิธีการฝากเงินกรุงไทย Next Saving นี้จะเป็นอย่างไรยากง่ายขนาดไหน แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยตามนั้นหรือไม่ท่านผู้ชมเรามาชมพร้อมกันอีกครั้งนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับสำหรับเช้าวันที่ 9 มิถุนายน 64 ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสู้ๆกันทุกคนนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ